ตอนนี้ก็มาดำนาฝากช่องเจนากกตูมหน่อยเด้อ เอาสักนาที สามโอเค ตอนนี้ก็มาดำนานะ อยู่ที่ บ้านญาติค่ะ บ้านกกอกมากับคุณยายจำลอง ยายจำลองด้วยนะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวนากกตูมแม่นบ่
เออเจ๊นากกตูม
เจนากกตูมนะคะ ยังบ่ได้หนึ่งนาทีได้สามนาที ยังบ่ฮอด
โอ้ให้ก็ได้ลงก้อน
อืมนี่เด้เขาก็ถ่ายไปเลยเดี๋ยวให้ชมวิวด้วยนะ เด้อ ให้ชมวิวก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ อันนี้ก็ภูประพาง ภูประพางเด้อข้าวก็สีเขียวขจี อันนี้ก็ภูเหล็กไฟ นะคะ
ตามยายจำลองก็ ห้อยตามไปนั่นแน่ละบ่
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจนากกตูมด้วยเด้อ เพิ่นก็เปิดช่องอยู่แต่เพิ่นบ่ค่อยได้อ่าถ่ายคลิปมาวันนี้ก็เลยถ่ายให้แน่ เออบ่ได้เคยเจอกันต่างคนต่างทำมาหากินเนาะ
พี่น้อง ไม่
พี่น้องนี่แหละ
บ้านใกล้กัน
พี่น้องนายดอง โอ้โหวิวสวยจังเลยผู้ โหโห งามแท้ แกงมา โอ้บนแหงเท่านั้นเนาะ ตายแล้ว หนึ่งนาที นี่ก็ยุ้ยกกอกไอ้ยุ้ยมันก็บ่ค่อยอัพ อัพได้ มันก็เปิดช่องอยู่ได้หากมันก็บ่ค่อยขยัน
อาบอยู่
นะ
ต่อไปนี้ฉันจะได้ขยันนะ
เมื่อวานมันอาบไม่ได้นะมันไม่ได้สัญญาณนะย่า
ไม่ใช่อันอันนี้ถ่ายวิดีโอไว้ก่อนหนูนอกชาวนา
เออค่อย
แล้วค่อยไปอาบ
ค่อยเอาไปลง
อืม สองนาทีแล้ว โอ้ยเบิ่งดากเจ้าของช่อง
เมื่อคืนก็ เมื่อคืนก็อาบเมื่อเมื่อคืนเมื่อเช้าก็อาบอยู่ไปหาเห็ด
ถ้า โอ้แสดงว่าเน็ตอันอันนั้นมันล่มอยู่แต่กรุงเทพเนาะมันบ่ได้เนาะ
อืม อืม
เออ นี่ชาวนานะ นี่ชาวนาบ้านกกตูมเด้อ เฮ้ยดำนาแล้วเนี่ย
ไม่ได้เป็นเพราะยิบผ้าไดเนาะ
อืม
ดำหน้าก็เป็น
ไม่ได้จะวางคนละไปเปลี่ยนอันนั้น
ค่อยดำหน้าแล้วก็เด้อ
โอเค ดำนาเจ้าผู้ มาสร้างว่า ค่อยกระโปรงมันมันเป็นน้ำอันนางยางซื้อผ้าน้ำมันดีอยู่ค่อยบ่อยากทิม
โอ้ยจะไปเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางซื้อ อืม นี่เด้ออย่าลืมติดตามเช้านากกตูมด้วยนะคะ โอเคค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ